สวัสดีครับผม มาพบกับผมนะครับเอ็มกันอีกเช่นเคย เดี๋ยว เพิ่ง แป๊บนึงนะขอตั้งค่าวิดีโอก่อน ผมกำลังทดลองแอปตัวนี้อยู่ ไม่รู้ว่าได้เงินจริงหรือเปล่านะแต่ก็กำลังลองเก็บแต้มดู เดี๋ยวถ้าได้เรื่องไงเดี๋ยวผมจะอัปเดตตัวนี้ให้ดูอีกทีหนึ่ง ว่ามันได้เงินจริงไหมส่วนว่า สำหรับการ ได้เงินจริงๆนะครับที่ผมได้มาคือ Big Time ซึ่งวันนี้เนี่ยแหละจะมานำเสนอนี่ เป็น 9 เกมของ Big Time เลยนะครับ ในเครือเดียวกันเริ่มจากเกมนี้ก่อน ในส่วนนี้ก็ ยังไม่ได้ทดลองเล่นอะไรเท่าไหร่นะครับแต่ก็จะมา เหมือนเดิมนะครับอันนี้ผมก็จะมาแชร์วิธีการเก็บแต้มนะครับ ซึ่งเนี่ยแชร์ผ่าน Facebook มันก็จะให้แต้มเรา250นะครับต่อ1แอป อันนี้ก็1แอปนะครับผ่านไป250แล้ว ผมขอต่อเลยแล้วกันนะ นี่ Big Time ตัวนี้ต่อ อยู่กันยาวๆเลยช่วงนี้ เนี่ยจากที่ผมโหลดแอปมาครบทุกแอปแล้ว เนี่ยเราสามารถกดแชร์ได้เลย ซึ่งเราจะสามารถกลับมากดได้อีกรอบภายใน4ชั่วโมง ให้หลังนะครับต่อจากนี้ เนี่ยครับ เนี่ย อันนี้ก็เป็นทวิตก็กดได้บ้างไม่ได้บ้างไม่รู้แหละช่างแม่งละตอนนี้ เราก็ไปต่อ ในส่วนของเกมต่อนะครับ ก็ดูเอาแล้วกันนะว่าผมได้ ticket เท่าไหร่นะ เมื่อกี้ผ่านไปแค่2แอปนะครับ ในแอปตัวนี้ผมไม่ได้ตั้งค่าปิดเสียงนะครับ ก็นิดนึง มีเสียงเอฟเฟกต์แทรกซ้อน ผ่านไป3แอปแล้วครับได้ประมาณ750แล้วเข้าแอปที่4นะครับ ในส่วนของ เกมแชร์ Big Time ผมเคยแชร์ไปแล้วนะครับ แต่อันนี้ผมจะมาแชร์ให้ ดูอย่างเต็มรูปแบบนะครับ จากทั้ง 9 แอป แล้วก็ในแต่ละเกม เนี่ยครับแค่ แชร์เท่านั้นเองแต่ถ้าไม่อยากให้กวนคนอื่นก็ตั้งเนี่ยครับ ล็อกส่วนตัวนะครับ ไม่ต้องไป โชว์สาธารณะคนเขาอาจจะรำคาญเราได้ นะมาต่อ โอ้ย โอ้ยเกมโคตรบ้องแบวเลยเสียงแม่งเวอร์มาก มาต่อกันเลย ตอนนี้ได้ ไป 1,266 โอ้ย เอาจริงๆก็ 1,200 แค่นั้นแหละมั้งให้ 1,250 16 มีอยู่แล้ว โอ้ยยุงกัดอะ ลำบากมากเลยออกมานอกบ้าน เกมนี้ไม่ค่อยโอเวอร์เอฟเฟกต์เสียงไม่ค่อยโอเวอร์เท่าไหร่ อันนี้ก็เป็นเกมต่อชั้นนะครับมันจะเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมๆให้เราต่อให้ตรงจุด แล้วก็ ขึ้นไป1ชั้นก็1คะแนน ประมาณนั้นแหละแล้วก็น่าจะสัก50ชั้นหรือ100ชั้นเนี่ยแหละที่มันจะได้ค่าสถิติแล้ว มันจะติดดาว1ดาวเราก็จะได้ ticket 2,500 นะครับซึ่งแต่ละเกมมันมีหมด ทั้งหมด5ดาวนะครับเนี่ยตรงเนี้ยถ้าเราทำสถิติหนึ่ง เราก็จะได้1ดาว1ดาวมีค่าเท่ากับ 2,500 ticket นะครับ ซึ่งผมยังเคลียร์เกมไม่หมดเลย ในส่วนของเกมที่เล่นได้ก็มีบ้าง ในส่วนของไม่ได้ก็ผ่านเอา ตรงไหนแล้วอ่ะ แชร์ไปกี่อันแล้ววะ ลืมแล้วเนี่ย มันจะตกแชร์ไปอันหนึ่งเลยมั้ง ถ้าเต็มเต็มมันน่าจะได้สัก 2,250 จาก9แอปนะ เพราะว่าผมตกแชร์ไปอัน น่าจะเป็นอันนี้มั้ง สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับที่ยังไม่รู้ว่าเกมนี้มันให้เงินจริงไหม ผมบอกได้เลยว่าจริงครับ แล้วก็ ในส่วนของเงิน ที่ผมเคยแลกมามีค่าเท่ากับอะไร12 ดอลลาร์สหรัฐนะมั้ง แล้วผม มันเป็นช่วง มันถ้าเราแลกถูกจังหวะ อ้าวอะไรวะ ผมลืมเกมไหนวะเนี่ย ถ้าเราแลกถูกจังหวะในช่วงที่ค่าเงินมัน แข็งตัว แบบว่าเงินมันสูงกว่าเงินไทยอ่ะเราจะได้เงินเยอะ ซึ่ง นั่นแหละมันอาจจะเป็นโชคด้วยโชคช่วย เดี๋ยวเกมไหนวะ ลืมวะเนี่ย โดดแอปมากี่แอปแล้ววะเนี่ยโอ้โห งงเลยมัวแต่คุย โอ้ยช่วงนี้หลอนๆลวนๆเกมนี้ปะวะ ผ่านโดดเกมนี้ไป นี่แหละครับทั้ง 9 แอป ในทุกๆ4 ชั่วโมง นี่นะครับสำหรับ นี่การแปลงค่าเป็นเงินให้มากดตรงนี้ แค่นี้เอง อันนี้คือเงินที่ผมเคยแลกไปแล้วนะครับกับตอนนี้เงินที่สะสมอยู่ยังไม่มีการถอนนะครับ ถอนก็ถอนเข้า PayPal แล้วก็อีเมลแค่นั้นเอง เนี่ยแหละครับ9แอป แค่แชร์ผ่าน Facebook ก็จะได้ทั้งหมด 2,250 นะครับยังมีค่าดาวน์โหลดแอปอยู่นะครับโหลดแอปแอปหนึ่งคุณจะได้ 5,000 ticket นะครับ ไปใช้กันฟรีๆสำหรับ การโอนก็โอนเข้าอีเมลนะครับแล้วก็จะไปลง PayPal เราสามารถเช็คได้จากแอปตัวนี้นะครับ ซึ่งผ่าน PayPal ปุ๊บยอดเงินเกิน 360 แล้วเราสามารถกดถอนได้นะครับ แล้วเราจะโดนหัก ค่าธรรมเนียม 50 บาทนะครับ สูงสุด 5,000 นะครับที่จะไม่เสียค่าธรรมเนียม ซึ่งเงินก็จะไปเข้าในตู้ ค่าธนาคารแล้วเราก็สามารถไปกดในตู้ ATM มาเป็นเงินของเรานั่นเอง ภายหลังจากการโอน 7 วันนะครับ ประมาณนั้นแหละ 7 วันเข้า PayPal แล้วก็ 7 วันหลังจากการถอนด้วยมั้ง ครับทั้งหมดก็มีเท่านี้แหละครับ สำหรับใครที่สงสัยอะไรสามารถแสดงความคิดเห็นแล้วก็กดติดตามผมได้นะครับผมจะตอบให้ ทุกความคิดเห็นสำหรับตอนที่ว่างนะครับ สำหรับ ผู้เล่นใหม่ที่ต้องการข่าวสารหรือการอัปเดตแอปที่ทำเงินให้กับคุณหรือกิจกรรมใหม่ๆสามารถกดติดตามผมได้นะครับผมจะอัปเดตเป็นระยะระยะนะครับสำหรับวันนี้แค่นี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ